สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านพี่น้องคะ มื้อนี้เฮาจะมารีวิวขบวนการผลิตสินค้าของโรงงานเฮาพี่น้องคะ ของบริษัทเฮาเนาะ นี่ก็คือข่าพี่น้องคะ ข่าอ่อน หรือหน่อข่าอ่อนนั่นเองพี่น้องคะ นี่คือผลผลิตจากสวนของเฮาพี่น้องคะ ซึ่งต่อไปนี้จะเป็นขบวนการผลิตพี่น้องคะ บริษัทหรือว่าโรงงานเฮานี่ก็กว้างขวางแฮงพี่น้องคะ หม่องอยู่หม่องเซาบ่อึดบ่อยากพี่น้อง เสียงนกเสียงหนู เสียง บางทีก็มีเสียงข้างบ้านเล็ดลอดเข้ามาพี่น้อง มันเป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าชุมชนเฮาเป็นชุมชนใหญ่พี่น้องคะ เป็นชุมชนใหญ่ ชุมชนพี่ชุมชนน้องพี่น้องคะ มันก็เป็นเรื่องปกติ อาจจะมีเสียงตอกเป้งๆ ปังๆ แทรกเข้ามาพี่น้องคะ บ่ต้องใส่ใจพี่น้องคะ มาใส่ใจขบวนการผลิตของบริษัทเฮาดีกว่าพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง บริษัทของเฮานี่กว้างขวาง แต่ว่าความสะอาดบ่ต้องถามหาพี่น้อง ความสะอาดบ่ต้องถามหาค่ะ บ่มีพี่น้อง บ่มี อย. เข้าบ่ฮอดพี่น้องคะ เฮาผลิตเอง กินเอง ส่งออกเองนะคะ ทุกอย่างทำเองทุกขั้นตอนนะคะพี่น้อง ขั้นตอนการผลิตก็เบิ่งตามวิดีโอเลยพี่น้อง เฮ็ดง่ายเฮ็ดยากส่ำใดนะคะ เฮ็ดยากเฮ็ดง่ายส่ำใดนะคะ สั่วสิฮอดมือลูกค้าพี่น้องก็ทุกข์ยากลำบากแฮงพี่น้องคะ สั่วสิได้ปลาทูตายมากินเข่งหนึ่งนี่ โอ้ย มันยากลำบากแฮงพี่น้องคะ หมุ่นป่าหมุ่นดงบ่พอพี่น้อง มานั่งปอกอีก ปอกข่านี่ก็บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง ปอกข่านี่ถ้าปอกบ่เป็นนี่หักเด้พี่น้อง หักคอหักคอเหวี่ยงเบิดเด้ บ่แม่นธรรมดาปานใดพี่น้องคะ ต่อไปค่ะพี่น้อง ขบวนการต่อไปนี่ ขั้นตอนที่ 2 บัดทีนี้ ขั้นตอนปอกไปแล้วพี่น้องคะ ขั้นตอนที่ 2 พี่น้องคะ ขบวนการแยกพูด อันนี้เป็นจั่งใดเฮาจั่งว่าแยกพูดพี่น้อง เฮาต้องมาแบ่งเด้พี่น้อง ให้มันส่ำกันเด้ เพราะว่าเฮามีความยุติธรรมกับลูกค้าพี่น้องค่ะ มีความจริงใจให้ลูกค้าเสมอ สำหรับบริษัทใหญ่เฮาเนาะ เฮาก็มาแยกพูดพี่น้อง 20 ก็คือ 20 ทั้งหมด 18 ก็คือ 18 ทั้งหมดเด้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นบ่ส่ำกันแล้วเพิ่นสิบ่สั่งเฮาอีก เฮาต้องใส่ใจขบวนการนี้เป็นพิเศษพี่น้องค่ะ ต้องมีสติดีๆ ค่ะพี่น้อง สตินี่ สติสตังค์นี่ต้องอยู่กับเนื้อกับตัวเด้พี่น้อง ไผสิมายุ่งบ่ได้เด้ขบวนการนี้ เพราะว่าเฮาสิใส่ใจแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปพี่น้องแยกพูดแล้วเฮาก็มาตรวจทานอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องค่ะ บัดทีนี้มาตรวจทานอีกเทื่อหนึ่งเด้ มาแยกพูดอีกพี่น้อง บัดนี้พูดใหญ่บัดทีนี้พี่น้องค่ะ อันขั้นตอนนี้ก็สำคัญค่ะพี่น้อง เฮาสิจับแฮงบ่ได้เด้พี่น้อง เดี๋ยวคอเพิ่นหัก เดี๋ยวคอหักพี่น้องค่ะ ต่อไปพี่น้องค่ะ ก็เรียบร้อย นี่คือขั้นตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วพี่น้องค่ะ สวยงามบ่พี่น้องคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 บัดทีนี้พี่น้องค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เฮาก็สิมา ทำการแพ็คพี่น้องคะ บัดทีนี้ ขั้นตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ที่เราจะต้องเอาไปถึงมือลูกค้าแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ก็สำคัญคือเก่าล่ะพี่น้อง ความสะอาดก็บ่ต้องพูดถึงค่ะ บ่มีค่ะ ต่อไปค่ะ จุ่มจุ่มจุ่มแบบนี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าข่าเนี่ยมันจะเป็นสินค้าที่แบบว่ากินดิบบ่ได้เด้พี่น้อง อย่าไปกินดิบเด้อ ต้องต้มก่อนค่ะ ฆ่าเชื้อก่อนนะคะ เฮาก็เลยแบบล้างให้บ่คักปานใดพี่น้อง เพราะว่าไปทุกคนต้องล้างอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นแนวกินดิบพี่น้องค่ะ เฮาก็ใส่ถุง ถุงนี่ก็ต้องเป็นขนาด 9 คูณ 18 นะคะ ถ้าน้อยกว่านี้เฮาก็สิยัดหัวเพิ่นบ่ลงพี่น้อง เฮาสิยัดบ่ลงเด้ เฮาสิขดเพิ่นบ่หวิด เพราะว่าข่าเฮานี่ยาวแฮงค่ะ ประมาณกิโลหนึ่งนะคะ เฮาก็จะม้วนเข้าไปแบบนี้ เพราะว่าข่าของเฮานี่เพิ่นจะงามพี่น้องค่ะ จะบ่แม่นก็ตอนแก่นแตนเด้พี่น้อง ก็บ่คือเจ้าของบริษัทปานใดนะคะ นี่เฮาก็ทำการฮวบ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 มัดปึ๊บโลดพี่น้อง เพื่อความสะดวกสบายของลูกค้าที่จะเปิดกินไป เพิ่นจะดึงปึ๊ดโลดพี่น้อง บ่ต้องอีหยังมากมาย บ่ต้องส่ง บ่ต้องซีลค่ะ เปลืองค่ะ บ่ต้องซีลค่ะ เปลือง เพราะว่าไปเพิ่นก็จั่งใดเพิ่นก็ลวกกินอยู่แล้ว จั่งใดเพิ่นก็เปิดกินอยู่แล้วนะพี่น้อง เฮาบ่จำเป็นต้องไปส่งไปซีลให้เปลืองฟงเปลืองไฟ เอาง่ายๆ พี่น้องคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปค่ะพี่น้องคะ บัดทีนี้ ขั้นตอนต่อไปเฮาก็จะเอาใส่ตะกร้า ตะกร้าฮ้างใบนี้แหละพี่น้อง หากินได้หลายบาทแล้วเด้ แล้วก็พนักงานของเฮาคนนี้ก็อยู่นี่เบิดพี่น้อง ทั้งปอก ทั้งขน ทั้งส่ง ทั้งอิหยังอยู่นี่เบิดค่ะ กินฟรีอยู่ฟรีค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็เวลาเบิดแล้วพี่น้องค่ะ